หางานยากแถมสายที่เรียนมาก็ไม่ตรงกับที่ตลาดต้องการ แต่รู้ไหมคะว่าถ้าคุณมี skill เหล่านี้คุณสามารถจะ request เงินเดือนใน range ของคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาหลายหลายปีได้เลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Yoo Gaysorn ก่อนนะคะ skill หรือประสบการณ์ที่ว่าเนี่ยนะคะ มันก็คือ skill ของคนที่ทำงานอยู่ในสายของ Digital Marketing กับ Social Media Marketing นั่นเองค่ะ skill เหล่านี้นะคะ คุณสามารถที่จะ reskill แปลว่ากลับมาเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ได้ใหม่ แม้ว่าประสบการณ์การทำงานของคุณไม่ได้อยู่ในสายนี้เลย หรือแม้กระทั่งน้องๆที่จบใหม่หรือที่กำลังจะจบในเร็วๆนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าสายหรือเอกหรือคณะที่เราเรียนอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ตรงกับตลาดแรงงานหรือ demand ของตลาดแรงงานที่ต้องการอย่างในตอนนี้นะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าณปัจจุบันนี้นะคะในยุคของดิจิตอลเนี่ยนะคะ บริษัทหรือผู้ประกอบการเนี่ยเขาเปิดรับสมัครหรือต้องการคนที่มาร่วมงานที่มี skill หรือมีทักษะหรือมีประสบการณ์ทางด้านใดบ้างนะคะตำแหน่งงานที่บริษัทเปิดรับสมัครมากเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็ในแต่ละบริษัทที่เวลาเปิดรับสมัครครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องเปิดรับสมัครแล้วก็รอนานมากนะคะ กว่าจะได้ candidate ที่มีคุณสมบัติหรือมีประสบการณ์แล้วก็ฟิตกับตำแหน่งที่เขาต้องการจริงๆค่ะตำแหน่งที่ว่านี้นะคะอย่างเช่น digital planner digital buyer นะคะ strategic นะคะรวมถึงในส่วนของ content writer ยู เอ็กซ์ designer ยู ไอ designer นะคะ รวมถึง Computer Engineer คือคนที่ทำพวกเรื่องของ Programming หรือสามารถ develop การทำพวกแอปมือถือ หลายคนนะคะอาจจะบ่นระงมเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่ในสายนี้ หรือว่าไม่ได้จบโดยตรงในสายนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะว่าจะเริ่มต้นเพื่อที่จะหาความรู้หรือเริ่มต้นที่จะสะสมประสบการณ์ในสายของ Digital Marketing หรือในอุตสาหกรรมนี้ยังไงนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยนะคะไม่ได้หมายเลยนะคะว่าคุณจะต้องเรียนจบสายตรงมาทางด้านนี้ แต่ขอแค่คุณสามารถที่จะทำงานได้จริง แค่นี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะเข้าเปลี่ยนสายงานหรือย้ายอุตสาหกรรมของการทำงานเนี่ยไปอยู่ในส่วนของ Digital Marketing กับ Social Media Marketing ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะ ให้กดลิงก์ที่อยู่แปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นจะเรียนรู้ว่าโซเชียลมีเดียหรือดิจิตอลมีเดียเนี่ยมันมีฟีเจอร์ มีฟังก์ชัน หรือมันมี tools ใดๆบ้างที่สามารถเอามาใช้กับในส่วนของการทำการตลาดหรือการขายบนออนไลน์โซเชียลมีเดียหรือดิจิตอลแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยน mindset แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อผิดๆของคุณนะคะ ว่าถ้าคุณไม่ได้จบมาในสายเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนหรือ shift ในส่วนของสายอาชีพของคุณไปอยู่ในส่วนของตลาดดิจิทัลหรือตลาดโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งเป็นความคิดแล้วก็เป็นความเชื่อที่ผิดมากค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะสามารถที่จะเริ่มต้นได้ใหม่ณวันนี้วินาทีนี้เลยนะคะ โดยที่คุณเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเอ่อ effort นะคะ เพิ่มความตั้งใจนะคะ แล้วก็ให้เวลากับการที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ เรากลับมา reskill ของตัวเองใหม่นะคะ โดยที่นี่เลยค่ะ เริ่มจากลิงก์ด้านล่างที่อยู่แปะไว้ในคลิปนี้นะคะ มันเป็นซอสที่คุณสามารถเข้าไปหาความรู้ตั้งแต่ระดับ basic เบื้องต้นเลยนะคะ เริ่มค่อยๆไต่ความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าใช้เหตุผลหรืออย่าแบบ excuse นะคะ ว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ เราไม่เคยฝึกงาน หรือเราไม่ได้จบสายตรงทางสายนี้ ดังนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ Learning by doing นะคะ สามารถทำได้จริงๆค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยนะคะ คุณลองกลับไปคิดดูว่า คนที่ทำงานอยู่ในสายของดิจิทัลหรือโซเชียลมีเดียณตอนนี้ค่ะ เขาก็ไม่ได้จบสายตรงมาทางด้านนั้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะโซเชียลมีเดียหรือดิจิทัลเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ มีการพัฒนา มีการ develop อยู่ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ค่ะ ดังนั้นความรู้เมื่อปีที่แล้ว มันเอามาใช้น้อยมากค่ะ เพราะว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเองเขาก็มีการพัฒนาเพื่อที่จะตามให้ทันกับ consumer behavior ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็น marketer หรือคนที่ทำทางทำการตลาดเนี่ยก็ต้องตามให้ทัน tools ที่เราจะใช้เป็นองค์ประกอบของการทำการตลาด และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เราต้องรู้ทันถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วย ดังนั้นถ้าเรารู้พฤติกรรมของผู้บริโภค เรามี tools ใหม่ๆ แล้วก็เรารู้ว่าฟีเจอร์ที่มันอัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างและมันใช้ยังไงบ้าง แล้วถ้าเราเข้าใจทั้งสองส่วนเนี่ยค่ะ คุณคิดว่านายจ้างเนี่ยเขาจะไม่พิจารณาในการรับเราเข้าไปทำงานเลยเหรอคะ สิ่งสำคัญนะคะ หลังจากเรียนรู้มีองค์ความรู้ที่ up to date อยู่แล้วเนี่ยนะคะ คุณต้องเอามา apply จริงๆนะคะ คุณต้องเอามาใช้งานจริงๆ เริ่มการลงมือในการที่จะเอ่อเอาความรู้พวกนั้นนะคะ มาดูซิว่าจากที่เราเรียนรู้มาแล้วนะคะ เรามีองค์ประกอบ เรามีองค์ความรู้อย่างแน่นแล้วเนี่ย เราลองมาเซตแคมเปญนะคะ อย่างเช่นพวกโซเชียลมีเดีย พวก Facebook ไอ จี พวก YouTube เอ่อ Google Display Network หรือแม้กระทั่งพวกเรื่อง Keyword LinkedIn ต่างๆ เนี่ย เราลองที่จะมาเซตแคมเปญเริ่มต้นดูนะคะ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหรือมีความรู้มีฟีเจอร์หลายอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในซอสของการเรียนรู้ที่แต่ละแพลตฟอร์ม provide ให้เรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาเจอแล้วก็มา discover พวกฟีเจอร์หรือพวก ขั้นตอนต่างๆ ในส่วนที่เวลาเรามาเซตแคมเปญของแพลตฟอร์มนั้นๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการ เรียนรู้อ่านข้อมูลเพิ่มเติมจากแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วเนี่ย คุณต้องลงมือทำนะคะ ต้องเริ่มที่จะลงมือทำจริงนะคะ ต้องลองเจ็บตัวจริงนะคะ มันถึงจะได้เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงนะคะ ดังนั้นนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้ในฐานะที่ตัวเองก็เป็นนายจ้างเหมือนกันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเราต้องการคนที่ทำงานเป็นนะคะทำงานได้จริง deliver เค พี ไอ ได้จริง deliver result ได้จริงนะคะ เราไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญมากสักเท่าไหร่ค่ะว่าคุณจบจากสถาบันไหนหรือเอกหรือคณะที่คุณเรียนเนี่ยมันคุณเอ่อมันเป็นสาขาอะไรนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเมื่อ ห้า ปี เจ็ด ปีที่แล้วประสบการณ์ที่คุณทำงานมันคืออะไร เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับจุดนั้นมากสักเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่มันสำคัญสำหรับเราในฐานะผู้ประกอบการหรือผู้จ้างงานเนี่ยมันอยู่ที่ว่าณวันนี้คุณสามารถที่จะลงมือทำงานได้เลยไหม คุณมีความรู้ทางด้านนี้จริงๆไหม ไม่ใช่ว่าคุณมีแค่ทฤษฎีแต่ว่าพอลงทำงานจริงๆ คุณไม่สามารถที่จะเซิร์ฟลูกค้าได้ คุณไม่สามารถที่จะช่วยทีมให้ไปสู่เป้าหมายร่วมกันระหว่างองค์กรกับลูกค้าได้ ดังนั้นนะคะ เชื่ออยู่นะคะว่าทุกคนสามารถจะเริ่มใหม่ได้นะคะ reskill ตัวเองค่ะ เมื่อเรา reskill เสร็จแล้วนะคะ เราต้องหาหนทางหาช่องทางในการ up skill คือพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อให้จับกับเทรนด์แล้วก็ skill หรือแม้กระทั่ง tools feature ต่างๆของ social media แล้วก็ digital media แพลตฟอร์มต่างๆ ให้ทันนะคะ เพื่อเราจะได้สามารถจะรู้ก่อน แล้วก็รู้ไว รู้มากกว่าลูกค้าของเรา นี่แหละค่ะ คือองค์ประกอบแล้วก็ทักษะหรือ skill ที่ท่านนายจ้างคนไหนๆเห็นเนี่ยรับรองค่ะว่าคุณจะเป็นใน top candidate ที่จะได้รับการสัมภาษณ์และคุณมีโอกาสที่จะได้รับการจ้างงานสูงมากค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Yoo Gaysorn ด้วยนะคะ เพราะว่ายูจะมีซีรีส์ในเรื่องของตำแหน่งงานในสายของ digital marketing และก็ social media marketing นะคะ มาดูกันว่าในแต่ละสายงานจะเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง และเราจะต้องเรียนรู้อะไรอีกบ้าง เพื่อให้เราสามารถที่จะพิชิตตำแหน่งงานนี้ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ